สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแล้วก็เกมแนว Open World นะครับ วันนี้มีเกมแฟนตาซีมาแนะนำหนึ่งเกมนะครับในมือถือนะครับ ชื่อเกมว่า Epic Fantasy นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Idle Tactic จัดทีมตัวละครนะครับผจญภัยไปกับเรื่องราวในตำนานนะครับของเกม Epic Fantasy นะไปเข้าไปดูกันดีกว่านะครับว่าเกมเป็นยังไงนะ ตอบรับข้อตกลงหมดเลย สามารถล็อกอินเป็น Google Facebook หรือว่าเป็น Guest ก็ได้นะครับ ตัวละครนะครับ เริ่มมานะ เขาให้เลือกตัวระดับ เอส อาร์ ได้นะครับ มีตัวแรก ชาชานะครับ ชาชานี่เป็นอาชีพ dealer นะ skill น่าจะเป็นตัวนักธนูเนี่ย <laughs> skill มี Flame Arrow นะครับ นี่โหภาพภาพตัวละครนี่สวยมากนะ ดีกว่าเกม Idle ที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น skill สามารถยิงได้ damage หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เนอะแล้วก็อันนี้เป็นยิงทุกตัวนะครับ Flame Strike mid mid air ไฟนะครับ อันนี้ยิงตัวเดียวหรือเปล่า damage คูณสามนะ นี่ก็ตัวเดียว อันนี้น่าจะเป็นยิงทุกตัว all enemy นะครับ skill ที่สี่นี่เพิ่ม buff speed ให้กับทีมนะครับ ตัวที่สองนะครับ กาลาดนะครับ กาลาดเป็นตัว supporter นะ supporter มี skill ตีเดี่ยวด้วย ติด stun ด้วยนะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้ remove น่าจะ น่าจะเหมือน remove debuff นะ แล้วก็เพิ่ม shield เพิ่ม max เอช พี ให้กับทุกตัวละคร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี น่าจะมี heal เพิ่มด้วยนะ แล้วก็อันนี้ heal heal ใส่ทุกตัวนะครับ อืม แล้วก็เพิ่ม max เอช พี ได้ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Lancelot นะครับ Lancelot เป็น tanker นะโอ้เท่ เท่ทุกตัวนะครับ อันนี้เป็น skill โจมตี Lancelot มี Steal เอช พี Magic ด้วย น่าจะตีแล้วดูดเลือดได้นะครับ แล้วก็ อืม เพิ่มโจมตีแล้วก็เคาน์เตอร์ได้นะครับโอ้เพิ่ม def ให้ตีด้วยโอ้มันดูเก่งทุกตัวเลยอะ Lancelot เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ธาตุมืดนะครับ แล้วก็ตัวกาลาดกับชาชาเนี่ย จะมีสัญลักษณ์ธาตุสว่างนะครับ อืม เอา Lancelot แล้วกันชื่อมันเท่ ไป เริ่มมาก็จัดทีมเลยนะครับ นี่มี Lancelot แล้วก็สแลมมาให้เราหนึ่งตัว Start Battle นะครับ นี่โหภาพอย่างสวยมากเลยนะ เลือกโจมตีครับ My turn My turn <laughs> ตัวอะไรเนี่ย สแลมแมว โหเพลงเพลงในฉากต่อสู้นี่อย่างมัน ชนะอย่างง่ายดายนะ แบบโหตามสไตล์เกม idle เลยนะครับ นี่ นอกจากนี้นี่ถ้าเรา on ไว้นี่มันก็ฟาร์มเองอัตโนมัติด้วยนะ แบบ idle นะครับ level up โดยการใช้ผง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหรียญเหรียญทองนะครับ นี่อ่ะมาดูดีกว่าว่าของแจกนี่คืออะไรบ้าง นี่เป็นเกมสัญชาติเกาหลีเหรอ มีกุญแจอะไรไม่รู้มาห้าอันนะ ก็อีกอันหนึ่งนี่คือเหมือนประกาศเฉยๆนะครับ อ่ะโอเค ปรึบปรึบปรึบไป โอ้ของตกนี่คือเราเราเก็บได้ด้วยนะครับนี่ สาม per minute up to แปด hour ก็จะได้ของเพิ่มไปเรื่อยๆ นะครับ กดเก็บรับได้ ไปลุยกันต่อนะครับ Challenge นี่ด่านหนึ่งขีดสอง นี่สามารถปรับ auto ได้นะครับ แล้วก็ปรับ speed ได้นะ โหเป็น idle ที่ภาพสวยมากนะ สวยกว่าเกม turn-based บางเกมอีกเดี๋ยวนี้ เกม idle เขาพัฒนาแล้วนะเนี่ย ตัวนี้ตีแล้วดูดเลือดจริงด้วยแลนเซลอต อ่า ไปดูที่ World Map บ้างดีกว่า อ๋ออันนี้ก็คือ ถ้าเราผ่านเงื่อนไขต่างๆนะครับ ก็จะได้มีมีตัวละครระดับ เอส อาร์ ถ้าผ่านถึงด่านหกนะครับ แล้วก็ถ้าถึงด่านแปดก็จะมีตัวละครระดับ อาร์ นี่กดรับของได้ ว่าแล้วเดี๋ยว up level ก่อน เกมนี้สำคัญที่เลเวลตัวละครนะครับ กดไปเรื่อยๆ กดจนหมดตูดอะ <laughs> เลเวลแปดแล้ว ไป หนึ่งขีดสาม อย่าไปกลัวเลนสล็อตเดอะแบก นี่เลนสล็อตเดอะแบก เพราะแต่สแลมนี่คือมาทำอะไร <laughs> โอ้โดนตีใหญ่เลย เฮือเฮือ โอ้โหสแลมเรายังดีเลือดเยอะนะเนี่ย โอ้ตีแรงเหมือนกันนะแปดร้อยนะครับสแลม อ่า กดรับของมาอีกอ่าแล้วพอด่านผ่านด่านนี้เราต้อง รับของเรื่อยๆนะครับ โอ้อันนี้น่าจะเป็นเหมือนระบบ Battle Pass นะครับนี่ไง Adventure Pass ถ้าเราซื้อ Adventure Pass นะครับมันก็จะได้รับของเพิ่มจากด่านปกติด้วยนะไปลองดูในช็อปกันดีกว่า นี่ราคาของ ของต่างๆนะอันนี้น่าจะเป็นแพ็คสามสิบวัน ซื้อได้ครั้งหนึ่งหรือเปล่า ห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับแล้วก็มีพวก Monthly แล้วก็ Weekly Purchase นะครับ ก็ได้รับของต่างๆน่าจะมีพวกโซสุ่มด้วย เอ ดี Shop อันนี้คือดูโฆษณาก็จะได้รับของนะครับ แล้วก็มี Crystal Shop น่าจะเป็นลงกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เก็บคริสตัลมาแลก รวมถึงการเข้ากิลด์ด้วยนะ โอเค ตรงนี้คร่าวๆไว้ก่อน เดี๋ยวเราลุยไปเรื่อยๆก่อนละกันเนาะ นะเชลอสนี้มาถึง buff ก่อนเลย อืม monster มันอึดเหมือนกันนะเนี่ย มีปรับ speed โอ้ นี่คูณสี่นะครับ อ่า แต่ว่าจำเป็นจะต้องเคลียร์ด่านสองขีดสิบห้าก่อนนะ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้มันใช้ได้แค่คูณสองนะครับ อ่า จัดการเรียบร้อย อ่า ต้อง up level ต่อไปเรื่อยๆ นี่เลเวลสิบเอ็ดแล้ว อ่า มา up เจ้าตัวนี้บ้าง เอาแต้มเหลือๆมา up น้องบ้าง จะได้ตีจบเร็วๆนะครับ โอ้ มีของอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเก็บ โอ้ ตัวนี้อะไรเนี่ย เต่ากระดอง เต่าหนาม โอ้เป็นบอสด้วยเหรอตัวนี้ หน้าอย่างนี้บอสเหรอ แลนสล็อตโบกมัน เพลงนี้มันยังมันเลย จริงๆถ้าเปิดมือถือ on ไว้นี่ คนไม่คิดว่าเล่นเกมเลยนะ คิดว่านั่งฟังเพลงนะฮะ อืม skill buff อย่างเดียวเลย เอาเข้าไปตี นี่ critical นี่พันเจ็ดร้อย เรียบร้อยนะครับ เอาละ เราได้ตัวละครใหม่มาเสริมแล้วนะครับ ระดับ เอส อาร์ เป็นธาตุมืดเหมือนกัน Elf Magician Dark Supporter นะครับ โอ้ เป็นตัวเวทธาตุมืดเนาะ อ่ะ มาดูว่ามันใช้งานยังไง อ๋อ ใช้งานมันได้มาเลย <laughs> โอเค up level ให้กับตัวนี้ก่อน ตัวใหม่ ตัวใหม่ ฟับเขาให้ นี่ Squad Setting ใส่มาตัวที่สาม เลเวลหกแล้วนะครับ confirm ไปลุยต่อครับ หนึ่งขีดหกโอ้โห ตัวเวทยืนหน้าด้วย โอ้เวทนี่ยิงหมู่อ่ะ โอ้โห เท่เท่ แต่ว่าไม่ค่อยออกเท่าไหร่เลยนะเนี่ย นานๆออกที ตัวเวทเรา โอ้ มีเวทเดี่ยวด้วยพันกว่า แล้วก็ดูดเลือดเหมือนกัน รู้สึกสายมืดนี่จะเป็นตัวดูดเลือดเยอะนะฮะ อ่า อัพเวลก่อน อัพเวล อันเซลอตสักหนึ่งก่อน อ่า ตัวนี้หน่อยนึง ตัวนี้ <laughs> แต้มไม่พอ โอเค ตรงนี้คืออะไร อ่า มันก็คือ quest ต่างๆนะครับ Achievement ให้เราทำนะครับ จะมีในส่วนของ Daily Quest อันนี้ก็คือทุกวันต้องทำนะครับ ให้ครบเพื่อรับเพชรฟรี แล้วก็ อ่า มีใบ Soul Selection Ticket นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น quest ประจำสัปดาห์ Weekly นะ แล้วก็อันนี้เป็น Challenge ท้าทายต่างๆนะครับ นี่ได้เพชรมาอีกแล้ว โอ้ อันนี้มี Special Offer เงื่อนไขต่างๆก็จะมีในส่วนของการเติมเงินนะส่วนมากนะครับ นี่รับฟรีสองอัน ที่เหลือก็จะเป็นเติมเงินเนาะ เติมเงินครบ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ครบ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ครบ แปดร้อยยี่สิบเก้า อะไรแบบนี้ก็จะได้ของตามนี้นะครับ คล้ายๆแพ็คเติมตังครั้งแรก อ่ะ ไปลุยต่อ นี่นี่เจอลันสล็อต ลันสล็อตทำไมถือดาบ ไปเลยเซอร์ลันสล็อต โอ้โห น้องสแลมเราเก็บ อ่า ชนะมาอีกหนึ่งด่าน โอ้ ด่านยิ่งเพิ่มนี่ ของยิ่งได้เยอะนะครับ เกมแนว idle นี่เก็บเวลง่าย สบายๆอยู่แล้วนะ นี่ อัพตัวนี้บ้าง ตัวนั้นหน่อย ตัวนี้หน่อย <laughs> โอเค รับของรางวัลก่อน โอ้โห ได้เพิ่มอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ตัวนี้จะอัพอยู่ อ่า สี่พันสองหมดพอดี โห เหมือนเขาคำนวณไว้พอดีเลยนะ ทั้งผงแล้วก็เหรียญทองนะครับ หมดเกลี้ยงพอดี อ่า เดี๋ยวด่านนี้ถ้าเราผ่านนี่เราจะได้ตัวเพิ่มอีกตัวแล้ว โอ้ เริ่มตีแรงอ่ะ นี่ พันสี่ ทำไมแลนเซลอตเราเบาอยู่ตัวเดียว หรือว่าเล่นตัวอื่นจะดีกว่านะเนี่ย โอ้ แต่ว่าแลนเซลอตเรามี stun นะฮะ แลนเซลอตตีเบากว่าสแลมอ่ะ ทั้งที่เลเวลเยอะกว่านะ แต่ว่าคงได้ความหนาแหละ เป็นแท้งนะครับ แอบปลอบใจตัวเองว่าเลือกผิดหรือเปล่า อัพเวลไป โอเค อ่า ได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ระดับ อาร์ ตัวนี้คือ เจ้านี่ วาโกะสเปียร์แมน สเปียร์แมนนี่จะเป็นสายโจมนะ มี Recovery เติมเลือดได้นิดหน่อย อ่า อัพเวลไปแล้ว จัดทีมครับ มา อยู่ไหนอะ นี่ มาแล้ว เป็นธาตุต้นไม้เนาะ มีสัญลักษณ์เขียวๆ น่าจะธาตุดินนะครับ อ่ะ ลุย นี่ Spearman โอ้แทงแรงแทงแรงเอาเรื่อง ไอ้เจ้าหัวกวาง โหตีแรงกว่าแลนสล็อตเราอีกอะขนาดมาใหม่ โอ้แทงแล้วมี stun ด้วย จริงๆผมว่าเลือกตัวเวท heal นะน่าจะดีเนี่ย <laughs> ชักเริ่มวันๆอ่ะต่อไปบอสนะครับเดี๋ยวอัพเวลนิดนึงก่อน ตัวนี้บ้างนี่ ตัวใหม่ดูท่าทางโหด แปดพัน ไม่พออ่ะตัวนี้ไป อ่ะลุยต่อ โอ้โหบอสน่ารักมากเลยราวกับว่าเรานี่เป็นฝั่งตัวร้ายนะครับมาไล่ทำลาย เหล่า monster ตัวน้อยๆน่ารักน่ารัก ดูของเราดิโอ้โหจอมเวทดำ ไอหัวกวางอย่างนี้แล้วก็เซอร์แลนเซลอตแห่งความมืด นะเรียบร้อยนะครับ อ่าผ่านด่านที่หนึ่งใช่ไหม นี่เข้าสู่ stage สองแล้วนะครับ โปรโมทฮีโร่ ได้รับฮีโร่ใหม่เหรอ รับของก่อนนี่ ปึ๊บไปดูฮีโร่กันดีกว่า นะครับ level up ได้ อ่ะหมด มาถึงด่านที่สองแล้วเนาะตอนนี้ รับของก่อนโหได้มาน้อยหนึ่ง นี่ ตรงนี้ก็จะมีของรางวัลต่างๆด้วยนะอย่าลืมมากดรับ ผ่านด่านที่หนึ่งขีดสิบแล้วอ่ะลุยต่อนะครับ นี่เคาน์เตอร์อ๋อแล้วสล็อตมันดีตรงมีเคาน์เตอร์นี่เองนะ เหมือนถ้าถ้าเจอบอสถึกๆหน่อยนะได้ตีเคาน์เตอร์นะมันก็คุ้มอยู่นะครับแล้วก็มีตีดูดเลือดด้วย อ่ะเดี๋ยวถ้าเราผ่าน สองที่สามน่าจะได้ตัวอีกตัวหนึ่ง ไปเดี๋ยวเรารีบลุยต่อไปให้ถึง นี่มาถึง buff กันเลย นี่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ นี่เคาน์เตอร์ เออเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ โอ้มันดีตรงนี้นี่เองนี่ตี stun ด้วย ถึงว่าเลนสล็อตมันออกบ่อยนะ นี่ถ้าสามที โอ้ของนี้ได้เยอะจริงๆอ่ะ หลังสู้เสร็จนะครับโอเคตอนนี้ อัพเวลตัวไหนดีเอาตัวเวทขึ้นมาบ้างดีกว่า เอามาเลเวลสิบห้า ตัวนี้นี่ได้แค่เลเวลสิบใช่ไหม อ่าไปตันไป ตัวระดับ R นี่ได้แค่เลเวลสิบนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะโปรโมทเนี่ยต้องใช้หินธาตุเนาะ ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้ระดับ C ไม่ได้นะครับอ่า ทีนี้เอาลันเซลอตบ้างนี่โอเค เดี๋ยวเราจะต้องโปรโมทฮีโร่ด้วย รับของนี้เพิ่มอีกอ่าได้มาเพิ่มอีกนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บสิบแปดแล้วลุยสักสองด่านน่าจะเลเวลเต็ม นี่ buff ไปก่อน เคาน์เตอร์ไปหนึ่ง เคาน์เตอร์อีกหนึ่ง แล้วก็ตีปุ๊บ stun ไป โอ้ตัวหอกก็แทงแรงจริงเนี่ย นี่ฟันสี่ทีรวด โอ้ยแลนเซลอตเริ่มเก่งพอเลเวลสูงๆเริ่มเก่ง อ่ากดรับมานะครับได้ระดับ R มาอีกหนึ่งตัวนะ คือตัวนี้ ปึ๊บอัดเลเวลมาเลย เลเวลสิบพอดีแล้วก็จัดเข้าทีมนะครับ เจ้าหมีเจ้าหมี โอเค confirm มา นี่พี่หมียืนหน้า รู้สึกว่าเขาจะจัดระบบให้เองเลยนะว่าตัวไหนยืนหน้ายืนหลังนะ ตัวหมีเนี่ยตัวแทงโอ้ตีพันเจ็ด ธาตุน้ำแรงมากแรงมาก เกมนี้นี่ผมว่าน่าจะมีเกี่ยวกับระบบธาตุด้วยนะที่แบบว่าใส่ธาตุเดียวกันไปในทีมนี่ทีมจะแข็งแกร่งขึ้นนะครับตอนนี้นี่มีธาตุมืดสองตัวนะแล้วก็ธาตุไม้หนึ่งธาตุน้ำสอง น่าจะมี buff เสริม อ่า ผ่านเงื่อนไขอีกแล้ว complete ห้าฮีโร่อ่า อัพแลนสล็อตให้เป็นเลเวลยี่สิบนะครับโอ้แต่ว่ายังโปรโมทไม่ได้หินไม่พอ หินหมด เอาละงั้นลุยกันต่อไป อ่ะเมื่อเราเล่นมาจนถึงด่านที่ สองขีดแปด นะครับ เราก็จะปลดล็อกฟังก์ชันการสุ่มตัวละครได้นะครับ เดี๋ยวรอจบด่านนี้ก่อนนะครับ ลุยเข้าไปเลย นี่หวดเข้าไป แล้วก็พอเล่นถึงด่าน สองขีดสิบห้า เนี่ย ก็จะปลดฟังก์ชันการปรับ speed ความเร็วเป็นคูณสี่นะครับ ก็จะฟาร์มได้เร็วขึ้นนะ ผ่านด่านได้เร็วขึ้นนะครับ ช่วงแรกๆก็ต้องใช้เวลานิดนึง ฟังก์ชันอื่นๆนี่มีอีกเพียบนะครับในเกม โอเค ตอนนี้จบ สองขีดแปด เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ก็ สองขีดหก เนี่ย จริงๆแล้วเราจะปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่อง การสวมใส่อุปกรณ์นะครับ ในเกมจะมีอุปกรณ์นะจะมี tier มีดาวบอกด้วยนะครับ นี่ใส่ไปแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มค่า magic อะไรแบบนี้นะ เพิ่ม เอช พี นะครับ นี่ มากมาย เดี๋ยวค่อยมาใส่ มีระบบอะไรเนี่ย auto mount ใส่ได้เลยอัตโนมัติด้วยนะ นี่ ไม่ต้องมาเลือกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราสามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับ ตัวพี่หมี กับตัวเจ้าตัวหอกนี่ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปสุ่มก่อน ระบบ summon มัน unlock มาแล้วปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวรับเพชรก่อนดิ summon กันดีกว่านะครับ ฮีโร่ summon มาดู information กัน ก็มีโอกาสได้ตั้งแต่ ยู ซี ถึง เอส เอส อาร์ Hero นะครับ ไม่บอก rate แฮะ มีหรือเปล่า rate ไม่บอกเลยอ่ะ อ๋อ มีบอกเฉยๆว่าตัวอะไรบ้างใช่ไหมอ๋อ นี่ไง ระดับ ยู ซี Tier สี่สิบแปดจุดห้า ระดับ อาร์ สามสิบแปด ก็คือตัว C ก็จะห่วยๆหน่อยนะครับ แล้วก็ เอส อาร์ เก้า เอส เอส อาร์ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ใช้เพชรในการสุ่มเนาะ หนึ่งตัว สามร้อย เพชรนะครับ หนึ่ง multi คือ สามพัน เพชร แล้วก็มี ticket สามารถใช้ได้ ก็คล้ายๆกัน แล้วก็อันนี้เป็นพวกวิธีการได้ summon ต่างๆนะครับ ผมมี set armor ด้วย set armor summon นี่จะต้องเล่นไปถึง stage สิบเจ็ดจุดสองห้า นะครับ <laughs> ไกลมาก อ่ะ เดี๋ยวขอสุ่มธรรมดาก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ได้เบลรับบิด วันไอสแลม โอ้ ได้ระดับ อาร์ Elf Archer มาตัวหนึ่ง แต่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่ นะครับ โอเค มาดูในส่วนตรงนี้ เราสามารถเปลี่ยนชื่อทีมได้นะครับ รอบแรกนี่ฟรี ก็คือชื่อตัวละครเรานั่นเองนะครับ เชน เรียบร้อย ยังไม่มีกิลนะครับ ระบบอื่นๆนะครับ จะปลดล็อกก็คือ Hero Book เนี่ย ด่าน สองขีดสิบ Dungeon จะปลดในด่าน สามขีดสิบห้า นะครับ ระบบกิลต้องเล่นไปจนถึง stage ห้าขีดสิบ การประลอง arena ห้าขีดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ระบบ Tower Challenge ก็คือหอคอยท้าทาย ปลดล็อกที่ด่าน ห้าขีดห้า นะ มีอีเวนต์ต่างๆในเกมด้วยนะนี่ ก็จะเป็นอีเวนต์วันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ได้รับของรางวัลตามนี้ มี Training Camp Combat Skill Scroll ด้วย รับมาก่อน ก็อันนี้เป็นการผ่านด่านเรื่องราวต่างๆนะครับ Adventure ไปจนถึงด่าน Chapter ที่ สามขีดสิบห้า เนี่ยก็จะได้เพชรม่วงอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ไปจนถึงโหด่านมันเยอะมากนะ มีการันตี เอส อาร์ ให้ตอนด่าน เจ็ดขีดยี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้อีกเพียบเลย เดือนหนึ่งนะครับ ก็จะมีเวลากำหนดบอกนะ ว่าจะต้องทำให้สำเร็จเงื่อนไขภายในเวลาเท่าไหร่นะครับ โอเค ตรงนี้ได้รับกุญแจเพิ่ม กุญแจนี่ยังไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะ น่าจะเอาไว้ลงพวก dungeon หรือว่า tower อะไรอย่างนี้แน่เลยนะครับ มาดูที่ shop เกี่ยวกับไอตัว Adventure Pass นะครับ ก็คือตัวที่ได้รับรางวัลตรงนี้ข้างบนนะครับ มันจะมีของค่อนข้างดี แล้วก็มีพวก rune เรินอะไรต่างๆด้วยเนี่ย เราจะเราจะต้องจ่าย ห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เป็น Adventure Pass อันนี้น่าจะเป็นรายเดือนเนาะ โอ้ ตรงนี้ถ้าเราเล่นไปถึงด่าน chapter ที่เท่าไหร่เนี่ย สองขีดสิบสอง เราจะได้ตัวนี้ เอส อาร์ เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง น่าสนใจ ไปงั้นเดี๋ยวลุยให้ถึงเลยละกัน สามด่านเองอยากรู้เหมือนกันว่าเราเลือกแลนสล็อตมานี่จะมาซ้ำกับตัวที่เขาแจกฟรีหรือเปล่านะครับ เอส อาร์ ต้องดูตัวเมื่อกี้ <laughs> สองขีดสิบสองนะ ได้ตัวอะไร ถ้าสายมันซ้ำกันนี่น้ำตาตก ไปต่อไปต่อ สองขีดสิบแล้ว เจอบอสด้วย เจ้าเต่ากระดองหนามสีแดงโหมอนเริ่มโหดแล้ว เอาสู้เขาบอสใกล้ลงแล้ว โอ้ธาตุไฟด้วยดิเออตัวไม้แพ้โดนหนักเลย โอ้โชคดีมีเพื่อนฮิวโอ้ตัวเวทนี่ก็ฮิวได้นะ ถ้างั้นตัวฮิวไม่น่าเลือกเออจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ย เอออย่างน้อยบอสตายไปแล้วรอดแน่รอดแน่ โอ้โหโดนอีกพันสามตายพอดี เอ้ยใจเย็นเออตายเลย การที่เรามีตัวละครเยอะก็สามารถปรับลงได้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเดี้ยงแบบเนี้ย <laughs> โชคดีที่แบบผ่านด่านมันไม่มีดาวเดิมอะไรนะครับ ไม่งั้นนี่ทีมตายนี่เงื่อนไขไม่ได้เลย โอเค โอ้ได้ของชุดเกราะอะไรไม่รู้เพียบเลยนะครับ ปาลุยต่อ โจมตีเข้าไป ผมว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่สไตล์มากกว่าว่าใครชอบแบบไหนนะถ้าอยากได้แท้งแบบ ตีเรื่อยๆนะครับก็เลือกแลนเซลอตถ้าอยากได้ damage ผมว่าเลือกตัวธนูอ่ะ น่าจะ work กว่านะครับแล้วก็ส่วนตัวเวทอีกตัวเนี่ยถ้าใครชอบแบบ ทีมเน้น buff เน้น heal เลือดเต็มตลอดไม่ลุ้นไม่ต้องเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปทางนั้นก็น่าจะดีนะแต่ว่าการฟาร์ม damage มันก็น่าจะช้าลงไปอีกนิดนึงเนาะ อ่ะอีกด่านเดียวเท่านั้น มาดูดีกว่าว่าด่านสองขีดสองขีดสิบสองจะได้ตัวอะไร เผื่อให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจของเพื่อนๆว่า อยากได้ตัวไหนมา <laughs> เป็นฮีโร่หลักนะครับ โอ้ยด่านนี้ลานสล็อตโดนโดนหลอกเราเป็นพัน โอ้โห ไปเข้าไป พูดถึงมีแทงแล้วมันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะเพราะว่า มันไม่บังคับตีเฉพาะแถวหน้านะครับส่วนมากเนี่ยมอนมันก็ยิงข้ามไปแนวหลังเลย เป็นตัว damage แล้วยืนแลกกันไปหรือตัว heal นะผมว่าน่าจะดีกว่านะ อ่ะเรียบร้อยได้มาแล้วตัวอีกตัวหนึ่ง เอส อาร์ นะครับ มาดูดีกว่าว่ามันคือตัวอะไร นี่ มาคอนนะครับ โอ้โห เป็นแท้งเลยแน่นอน โลเบลเลอร์เลย เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า <laughs> มาเอาแท้งตัวนี้ก็ได้นะครับ <laughs> โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับรีวิวเกม Epic Fantasy นะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับ ก็โหลดได้ใน Play Store ไทยนะครับ Google Play ได้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ใครที่ชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของผมไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ